ลงไม่ได้นะ ลงไม่ได้ เอา กูไปละ บาย
สวัสดีจ้ะน้องสาว มีแฟนยังจ๊ะ
แฟนไปไหนแล้วอะ
มานั่งทำอะไรอยู่คนเดียวเนี่ย
มานั่งทำอะไรอะ
อย่างนี้ก็เสร็จดิ
ทำไมยังรออ่ะ อุ้ย
เฮ้ย เนี่ย คราวหลังไม่อยากมาซ่าพวกกู
ใจไหม
มา
ไอโซมา
มึงใช้เป็นเหรอ
เฮ้ย มึงใช้เป็นเปล่า
ช่วงนี้แบมจะซึมๆไปใช่ไหม ตามแบมไปปะ ตามไปดี ไปดี แบมแบม
การที่มีเจตนาไม่ดีต่อเพศตรงข้ามหรือเพศเดียวกันเพื่อผลประโยชน์ในการร่วมรักโดยไม่ได้รับการยินยอมจากอีกฝ่าย หรือเรียกว่า
Sexual harassment.
การแสดงออกทางวาจาคือพูดจาล่วงเกิน พูดจาชักชวนอีกฝ่ายไปในทางที่ไม่ดี พูดถึงร่างกายของอีกฝ่ายเชิงลามก หากอยู่ในสถานการณ์นั้นให้ตั้งสติและกดบันทึกเสียงและบันทึกหลักฐานต่างๆ หากทำได้